ครับเดี๋ยวเรามาดู แม่ค้านะครับที่จะเอาของมาขายตลาดห้านาที หน้าสถานีบุรีรัมย์ตอนนี้แม่ค้ากำลังเรียงลงจากรถ นะฮะ กำลังแม่ค้ากำลังเรียงข้าวของลงจาก สถานี นะครับ พาแม่ค้ามาแล้ว ครับมาดูด้านนี้นะครับ แม่ค้าก็จะอะไร นำ โอ้คุณยาย เราไปดูนะครับ ตลาดห้านาทีบุรีรัมย์ มาแล้วนะครับนี่ ตลาดด่วนด่วนด่วนเอา
ถือว่ายังไม่เยอะ
นี่ถือว่ายังไม่เยอะ
ปกติเบียดกัน
เอาคุณพีระครับมาชมตลาดห้านาที เอาโอ้ห้านาทีจริงๆครับนี่ ดูแม่ค้านะครับลงลงลง ลงจากรถไฟแล้วก็มาวางกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ เราไปดูเลยนะครับนี่ โอ้
ห้าบาทสิบบาทจ้า
โอ้ยาย
ห้าบาทจ้า
โอ้ ดูพี่ยายมีแล้ว
ไข่สดหกสิบไข่เค็มเจ็ดสิบค่ะ
สนใจอะไร เอาเอาเอาสนใจแล้ว
โอ้ไม่เอา
เอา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 อะไรติดรถไปเดี๋ยวต้องหาของแห้งหาของแห้ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กินไม่เป็น
ฮะ เอาดูมองที่ดูกินกินอะไรเป็น ครับเอา ดูนะครับเรา เรามาชมนี่เอาขนมนี่ไหมพี่วีระนี่นี่ขนมนี่กินได้นี่
ไม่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 อันนั้นไปเมื่อวานไปซื้อมาแล้ว
โอ้ นี่ครับนี่ดู
ครึ่งโลเท่าไหร่อ่ะครึ่งโลห้าสิบอย่าง
โอ้ยาย ขายผักขายผัก เอานู่นครับนี่นั่งวางเรียงกันไปถึงนู่นเลย เอากินน้ำนี่ไหม ครับ อันนี้ก็ตลาดทางอยู่ด้านหน้านั่นก็เป็นอ่า วันนี้ไม่ออกใช่ไหมครับลอตเตอรี่
ไปก่อน
โอเคโอเค
มาเจอกัน
เอา
กันครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับคุณวิลามาเจอกันที่ สถานีรถไฟบุรีรัมย์มาชมตลาดห้านาทีครับ โชคดีครับโชคดีครับครับขอบคุณครับดีครับอย่าลืมมาอีกต้องทักทายกันมาก่อนเด้อ เรา เราเราออกจากนี้จะไปขายไหนต่อกับยาย
ไปตลาดใหญ่
ไปตลาดใหญ่อ๋อไอ้นี่เขาเขาให้แค่ช่วงนี้ นิดหน่อยแค่นี้ โอ้ห้านาทีสิบนาทีก่อนจะไปที่อื่น <laughs> เออ เดี๋ยวเราจะดูมีอะไรน่าสนใจ ยายมาจากสายยาย
ต้มไก่บ้านเด้อเหลือถุงเดียวเด้อ
อ๋อแถวนี้
ทีนี้ตัว
อ๋ออีหยังยายได้อีหยัง
ไก่บ้าน
ต้มไก่หรือไก่บ้าน
เหลือถุงเดียวเขาเอาไปเอาอะไร จ้า
โอ้เอาเอาเอาให้คุณตาไปก่อน
พอค่ะเอาไปสองถุง
เอา
อันนี้สามสิบ
อืม เอา
พอนั่งตรงนี้มีเจ้าเดียวค่ะถ้าเอาเธอเป็นที่รักจะให้
โอ้
เฮ้ยยังไม่ได้ไป
อันนี้ยังครับนี่
แกงสลุปน้อยค่ะ
ฮะ
แกงสลุปน้อยแกงเปิดหน่อไม้
โอ้แปลกแปลก ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่แคนตาลูปเล็กโอ้ลูกแคนตาลูปที่เล็กๆเอามาขายเป็นผักเนาะ โอ้ เอา
แกงหน่อไม้ก็ยี่สิบมะเขือสิบบาท
โอ้เดี๋ยวเราเดินชม เดินชมนะครับ ค่ะ อืม โอ้แกงยังย่ายนี่
มีต้มจืดมีต้มไก่
นี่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 อันนี้
ต้มไก่ใบมะ
ใบน้อย
โอ้เอามามาจัดมาถุงจักบาทยาย ฮะ โอ้เอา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 ได้ เจอ แม่ค้าอุดหนุนไปแล้วนะครับหนึ่งอย่าง อ้าว เราได้ ไปต้มไก่มาหนึ่งถุงนะครับ เอา เดี๋ยวเราเดินดู อ๋อ ก่อนที่ จากนี้ไปขายใสต่อยาย
ไปตลาดโพ
ไปตลาดโพอ๋อ
แปดสิบอันนี้หกสิบจ้ะ
อ่า ตอนนี้นะครับเห็นว่าคนก็เตรียมจับจ่ายมาดูตลาดห้านาที หน้าทานนี้ เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับของบุรีรัมย์
เทศหวานจ้ายี่สิบบาทจ้า ปลาจ่อมปลาน้อยลาบปลาค่ะ
โอ้
สิบบาทสามอันยี่ค่ะ
ครับทั้งสองสองฝั่งเลยนะครับในด้านนี้ตัวคนคนมาซื้อกันเยอะเหมือนกัน โอ้ปลา ปลารดหน้า ขายยังไงยาย
ไม่ละใส่ได้ใส่
ฮะ โอ้ ปลารดหายากเนาะ นี่ครับปลารด นานๆนานๆหาที โอ้มีมีหอดอย่างนี้หนูหน้ากว่ามี นี่ครับ อันนี้อาหารพื้นบ้านกุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้งไอ้ผักกาดผักสมนี่บ่ยาย
โอ้ นะครับด้านโน้น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกครับว่าคุณยายมีอะไรสนใจส่วนมากก็จะเป็นอาหาร พื้นบ้านด่วนแต่ เสน่ห์ก็คือ ราคาถูกครับแต่ราคาจะถูกกว่า <laughs> ราคาจะถูกกว่าทั่วไปใช่ไหม ราคาสดแล้วก็ถูกด้วยใช่ไหมครับ โอ้อันนี้ จะไทยสดสดหอมผัก กับข้าวก็มี โอ้นู่นปลา โอ้เห็ดปลาส้ม อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินชม ฝั่งด้านในนะครับ โอ้ คนมารอจับจ่าย ครับเรามาฝั่งด้านหลังนี่ครับ โอ้ ยาวยาวยาวเลยด้านนี้ เดี๋ยว เราเดินชมด้านหลังนี่นะครับ เพิ่งมาดูครั้งแรกมันครับนี่ เดินไปฝั่งนี้เลย ตลาดห้านาทีตลาดห้านาที
ดอกแค่สิบบาทจ้า อันนี้บอกค่ะ กำละสิบบาทจ้ามีสองกำละสองกำเนาะ
อาหารพื้นบ้าน สดๆนะครับ
สิบบาทนะคะ
ครับ โอ้ตลอดทางลงเลยนะครับนี่เรากระจายนะครับ ตลาดรถไฟนะครับ ตลาดด่วนไปตลาดห้านาทีบุรีรัมย์นะครับ มีสันดานนี้นะครับ